ราคาโคตรถูกครับชมและได้เป็นตัวท็อปสุดตารางด้วยนะครับอยู่กับ Mu-X โฉมหน้าหล่อคันนี้รุ่น 3.0 Ultimate นะครับปี 2021 ขับ 4 นะฮะตัวท็อปสุดเลยนะครับกับราคาค่าตัวเพียง 999,000 บาทนะฮะลดลงมาจากมือหนึ่งป้ายแดงเนี่ยประมาณเกือบ 600,000 บาทเลยนะชมนะครับนี่ฮะภายในนะครับคุมโทนมาด้วยเบาะสีน้ำตาลนะครับออปชั่นฟังก์ชันจัดมาเต็มๆครบๆนะฮะได้เป็นเกียร์ออโต้ครับคันนี้เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งนั่งสะดวกสบายสุดๆเลยนะครับมาพร้อมระบบความปลอดภัยสูงนะฮะใครสนใจนะครับดูรายละเอียดเพิ่มเติมแนะนำว่าให้ดูคลิปต่อให้จบได้เลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่อง ท็อป SUV คัดเกรด A นะครับคลิปนี้อยู่กับ Mu-X รุ่นท็อปสุดนะครับหน้าหล่อแบบนี้รุ่น 3.0 Ultimate นะครับขับ 4 ปี 2021 นะครับกับราคาค่าตัวเพียง 999,000 บาทครับลดลงมาจากมือหนึ่งป้ายแดงเกือบ 600,000 บาทเลยนะครับได้รถประวัติศูนย์เกรด A นะครับรับประกันโครงสร้างว่าไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมานะครับคันนี้สภาพแรกรับนะฮะรถเพิ่งเข้ามาเมื่อเช้านี้นะครับผมรีบเอามาถ่ายให้พี่ๆรับชมกันเดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะพาไปชมทั้งภายนอกนะครับแล้วก็ฟังก์ชันภายในนะฮะแล้วก็ตะเข็บเป็นดักโครงสร้างกันรอบคันนะครับอยู่ต่างจังหวัดนะครับก็ออกรถได้นะครับของผมมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นนะฮะมีเจ้าหน้าที่เข้าไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้านพี่ๆเลยนะครับก็เรียกได้ว่าออกได้ทุกจังหวัดนะกับบริษัทธออโต้นะครับอยู่กับผมท็อปธออโต้นะครับที่ปรึกษาการขายนะฮะใครที่อยากปรึกษาเคสนะครับอยากออกรถคันไหนรุ่นไหนนะฮะติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ contact ด้านล่างมุมขวาที่เบอร์ 0888994496 หรือแชทไลน์ดีก็ได้ครับ TOPPRP92 นะครับผมยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะเดี๋ยวผมจะมาพาชมนะฮะออปชันเริ่มกันที่ภายนอกเลยนะครับ ด้านหน้านะครับได้เป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์นะฮะนี่ฮะโอ้โหเรียกได้ว่าโคมไฟโฉบเฉี่ยวมากๆนะครับโฉมหน้าหล่อนะชมที่หลายๆท่านตามหานะครับคันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดขับ4ล้อนะครับ มาพร้อมไฟ Daytime Running Light ครับแล้วก็ไฟหน้าเนี่ยสามารถเปิดปิดอัตโนมัติได้ด้วยนะครับกระจังหน้าเส้นสายโครเมียมสวยๆแบบนี้นะครับมาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้านะฮะคันนี้สีดำดุๆเลยครับชมนะใครที่ถูกโฉลกกับสีดำสีมืดๆนะครับมาจับมาจองคันนี้กันได้กับป้ายทะเบียน6ขอดอนะครับ1437นะฮะแนะนำว่าให้แคปป้ายทะเบียนไว้แล้วก็รีบติดต่อสอบถามปรึกษาผมเข้ามาได้เลยนะครับบริเวณเหลี่ยมสารตัวรถนะครับฝากระโปรงเนี่ยคมสวยนะครับไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มนะฮะอันนี้เนี่ยเขายังไม่ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดใดๆนะชมเป็นสภาพแรกรับนะครับพวกรอยคราบฝุ่นต่างๆเดี๋ยวทำความสะอาดให้เก็บงานปรับสภาพขัดสีให้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในช่วงล่างนะครับก่อนปล่อยรถเนี่ยเขามีช่างผู้เชี่ยวชาญนะครับเข้ามาตรวจรถให้นะฮะครอบคลุมทั้ง274จุดรอบคันเป็นช่างจากภายนอกนะครับมาตรฐานเยอรมันเราจ้างเข้ามาตรวจรถนะครับนะถ้าไปตรวจเองเนี่ย 4,000 5,000 นะชมนะครับ มาดูที่ตัวล้อกันบ้างครับชมได้เป็นล้อแม็กนะฮะปัดเงา two-tone เดิมแท้จาก Isuzu นะครับรัดมาด้วยยางกู๊ดเยียร์นะชมนะครับล้อเนี่ยขอบ 20 นะครับดอกยางลึกๆแบบนี้ได้ยางปีใหม่ๆไปใช้งานนะครับช่วงลงช่วงล่างนะฮะสะอาดสะอ้านเลยนะครับอันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดสปาใดๆนะครับยังใหม่ขนาดนี้เลยนะครับนี่โช้คอัพเดิมแท้จากโรงงานครับชมนะฮะเหลี่ยมสันตัวรถด้านข้างสวยๆนะครับไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มนะฮะรถเดิมนะครับแท้โรงงานนะครับแล้วก็ไม่มีประวัติชนมาแน่นอนนะครับ กระจกข้างปรับและพับแบบไฟฟ้านะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวคันนี้เซ็นเซอร์มีให้รอบคันนะสำหรับระบบความปลอดภัยนะครับภาษีพรบต่อให้ครบถึงปี 69 เลยนะครับดูแลให้ครบจบเลยนะครับ 999,000 บาทนะชมไม่น่าเชื่อนะครับว่าตัวท็อปสุดราคาไม่ถึงล้านนะครับปกติในท้องตลาดเนี่ยขายอยู่ล้านต้นนะชมนะครับ ที่เหยียบขึ้นประตูนะครับใหม่ๆแบบนี้เลยนะฮะติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับกระจกก็ part เดิมของ Isuzu เลยนะครับนี่ฮะติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันด้านบนมี roll bar ให้ด้วยครับ นะครับมือเปิดเป็นแบบสีเดียวกับตัวรถนะครับรองรับกุญแจ Smart Keyless Entry เรียบร้อยนะครับนี่สัญญาณกันขโมยมีให้ครบเลยนะครับด้านในนะครับค่อนข้างใหม่เลยนะฮะนี่นะครับเดี๋ยวผมมาพูดถึงออปชันภายในให้ฟังกันนะครับพาชมโครงสร้างกันก่อนเลยนะครับใครที่สนใจนะครับหาตัวท็อปอยู่นะ MU-X โฉมหน้าหล่อนะครับปี 2021 นะฮะไม่ควรพลาดคันนี้เลยนะครับนี่ฮะบริเวณหัวน็อตนะครับไม่มีร่องรอยการขันไขขยับนะครับทั้งบนและล่างเลยไม่มีรอยแกะรอยแงะนะครับพวกรอยคราบฝุ่นต่างๆนะครับเดี๋ยวช่างเขาทำความสะอาดออกให้ทั้งหมดนะครับไม่ต้องห่วงนะฮะมาดูโครงสร้างกันก่อนเลยนะครับนี่นะฮะโครงสร้างนะครับตะเข็บเป็นอาร์คนะครับเรียงเม็ดสวยแบบนี้โครงสร้างไม่มีบิดเบี้ยวคดงอนะครับไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับหนึ่งเลยพี่ได้รถสวยเกรด A นะครับเราคัดเข้ามาขายไม่มีเกรด B เกรด C นะชมนะครับในส่วนตรงนี้พี่สบายใจได้นะครับ มาดูด้านหลังกันนิดนึงนะครับด้านหลังภายในกว้างๆแบบนี้ครับนี่ฮะได้ดูรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมนะครับข้อดีของรถ PPV Mu-X นะครับก็ เขาจะได้ทัศนียภาพในการมองเห็นเนี่ยค่อนข้างสูงเลยนะครับเนื่องจากรถเขาค่อนข้างสูงนะครับนี่ฮะ สปอร์ตแม่น้านะครับเรียงสวยเป็นเม็ดไม่มีบิดเบี้ยวแบบนี้เลยนะครับ 999,000 บาทนะครับฟรีดาวเนี่ยผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 18,000 นะครับ 18,000 จบเลยนะชม นะครับแล้วแต่เครดิตของลูกค้านะครับออกรถได้ทุกอาชีพครับชมนะฮะขอคนที่มีรายได้เป็น2เท่าของค่างวดรถนะครับนะคนที่มีรายได้ 36,000 บาทนะครับซื้อคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะครับหรือใครที่อยากผ่อนน้อยลงนะครับสามารถดาวน์เข้ามาได้นะฮะผมคิดราคา rate ผ่อนให้นะครับติดต่อปรึกษาได้นะครับที่เบอร์ contact ด้านล่างนะครับ ไฟท้ายได้มันเป็น LED Light Guiding รมดำมาแบบนี้มาพร้อมไฟตัดหมอกด้านหลัง นะครับแล้วก็มีระบบความปลอดภัยนะครับเวลาเราเบรกกระทันหันนะครับไฟฉุกเฉินเขาจะติดให้เองอัตโนมัตินะครับฝาท้ายสวยๆแบบนี้ครับชม isuzu เดิมแท้นะโลโก้ mu-x โลโก้ isuzu แล้วก็นี่ครับโลโก้ 4 wheel drive นะครับคันนี้เป็นขับ 4 ตัวท็อปสุดนะครับกระจกด้านหลังนะครับ part เดิมของโรงงาน isuzu นะครับไล่ฝ้ามาชัดๆแบบนี้มาพร้อมที่ปัดน้ำฝนด้านหลังแล้วก็เสาอากาศครีบฉลามแบบ shark fin นะครับนี่ฮะไฟเบรกตัว3อยู่ตรงกลางแบบนี้ครับมาพร้อมกล้องหลังกล้องถอยมาให้ครบๆแบบนี้นะครับฝาท้ายครับก็เปิดปิดระบบไฟฟ้านะครับนี่ฮะค่อนข้างสะดวกเลยนะครับแล้วก็ภายในกว้างมากๆคันนี้เป็นรถครอบครัว7ที่นั่งอเนกประสงค์นะครับสามารถพับตัวเบาะเนี่ยเก็บของได้นะครับไม่ว่าเป็นเบาะตอนที่2หรือว่าตอนที่3พับได้หมดนะครับภายในพื้นที่กว้างๆแบบนี้ครับนี่เก็บของได้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็บริเวณตัวน็อตนะครับยึดฝาท้ายนะครับไม่มีร่องรอยการขันไขขยับนะครับคันนี้ได้ปี 2021 นะฮะใหม่มากครับชมนะฮะกับราคาโคตรคุ้มเลยผมต้องบอกแบบนี้นะครับใครไวใครได้นะคันนี้นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยมีสีเทาดำมาคันหนึ่งนะครับเป็นตัวขับ2แต่ว่าเราขาย899นะครับออกไวเหมือนกันนะครับรถเนี่ยเข้ามาประมาณ 3-4 วันนะติดจองแล้วก็ซื้อสดไปเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้นะครับคันนี้เนี่ยอยู่ไม่นานแน่นอนเผลอๆผมออนคลิปนี้ไปนะครับลูกค้าเนี่ยจะติดต่อมาแน่นอนนะครับไม่ผมนะฮะก็เป็นลูกค้าท่านอื่นของเซลล์ท่านอื่นนั่นเองนะครับใครที่ไม่อยากพลาดนะครับรีบติดต่อนะครับมาจองล็อกรถคันนี้ไว้ก่อนได้เลยนะครับล็อกรถเพื่อ การลูกค้าท่านอื่นเท่านั้นนะครับจัดไฟแนนซ์ผ่านหรือไม่ผ่านผมคืนเงินจองให้เต็มจำนวน 100% นะครับพี่สบายใจได้ว่าเงินของพี่นะครับเงินจองของพี่เนี่ยจะไม่เสียเปล่าแน่นอนจะไม่สูญหายแน่นอนผมรับประกันให้นะครับบริษัทผมมีรถในสต็อกนะครับวางขายกว่า200คันนะครับความน่าเชื่อถือเนี่ยมีแน่นอนนะครับบริษัทใหญ่โต OR นะครับ มาดูนะครับตะเข็บเป็นอาร์คฝั่งนี้นะครับฝั่งคนขับนะฮะเรียงสวยเป็นเม็ดแบบนี้นะครับนี่นะพวกรอยคราบฝุ่นต่างๆสบายใจได้นะเดี๋ยวช่างเขาทำความสะอาดออกให้นะครับรถเพิ่งเข้ามาจริงๆครับพี่นะครับผมรีบเอามาถ่ายพี่ๆรับชมกันก่อนใครนะครับมาดูน็อตเสาบีกันบ้างครับฝั่งขวานะครับนี่ไม่มีร่องรอยการแกะแงะนะครับ ทั้งบนและล่างเลยเจ้าของเดิมเติมลมยางไนโตรเจนนะครับแผ่นสติกเกอร์ความดันลมยางนะครับไม่มีแกะไม่มีแงะนะครับน็อตเสา A น็อตยึดประตูต่างๆอยู่ครบคันนะครับนี่ฮะ โดยรวมนะผมว่ารถสวยมากนะคุณผู้ชมนะครับรถสีดำคันนี้นะครับดุๆเลยนะครับ รอให้พี่ๆเป็นเจ้าของอยู่นะครับพาชมโครงสร้างกันรอบคันเรียบร้อยนะครับใครที่สนใจนะครับรีบติดต่อหาผมที่เบอร์ 0888994496 นะครับหรือจะ add Line ID มาก็ได้ครับ TOP PRP 92นะครับ mu-x โฉมหน้าหล่อคันนี้นะฮะรอให้พี่ๆเป็นเจ้าของอยู่นะครับ อันดับต่อไปนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมออปชั่นภายในกันนะฮะว่าคันนี้ให้อะไรมาบ้างนะครับ เบาะนะครับได้เป็นเบาะหนังนะครับนี่ฮะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับฝั่งคนนั่งแล้วก็ฝั่งคนขับนะปรับไฟฟ้าทั้ง2อันเลยนะครับได้เป็นเบาะคูลแม็กแบบนี้นะครับนั่งสบายๆนะฮะขับขี่สนุกสนุกไม่เมื่อยนะครับแล้วก็การมองเห็นด้านหน้าค่อนข้างสูงเลยเห็นรถมาแต่ไกลเลยนะครับมาพร้อมพวงมาลัย multifunction หุ้มหนังนะครับระบบความปลอดภัยก็มีมาให้นะครับเซ็นเซอร์เตือนสิ่งกีดขวางรอบคันนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์เตือนออกนอกเลนนะครับเซ็นเซอร์เตือนก่อนการชนมีหมดเลยนะฮะ คันนี้ครบจบนะตัวท็อปสุดตารางเรียบร้อยแล้วนะครับมี cruise control มาให้ด้วยครับและยังไม่พอครับมีเกียร์ paddle shift ให้ด้วยนะครับสามารถ change เกียร์ขึ้นลงได้ตามอิสระของผู้ขับขี่เลยนะครับ ด้านข้างครับนี่ฮะบริเวณตรงประตูนะครับวัสดุหุ้มหนังนะครับสวยๆแบบนี้ไม่มีรอยขูดขีดฉีกขาดนะครับกระจกก็ไฟฟ้าทั้ง4บานออโต้ฝั่งคนขับนะครับแล้วก็มี central lock ให้ด้วยมีตัวล็อกกระจกนะครับแล้วก็กระจกข้างปรับและพับแบบไฟฟ้านั่นเองนะครับ สวยมากชมฮะ โห ใครได้ไปเนี่ยคุ้มจริงนะเดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดูนะครับ มาเหยียบเบรกนะครับกดปุ่ม Push Start ซ้ายมือได้เลยครับนี่นะฮะ โอ้โหเรียกได้ว่าเข็มหน้าปัดเรือนไมล์นะครับค่อนข้างหรูเลยนะครับคันนี้ได้เทคโนโลยีใหม่ๆเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ฮะมาพร้อมจอกลางใหญ่ๆแบบนี้ครับระบบทัชสกรีนนะฮะอย่างกับ iPad นะชมนะครับผมขออนุญาตเบาเสียงนิดนึงนะครับ นะครับจอกลางระบบเครื่องเสียงทัชสกรีนนะครับเชื่อมต่อบลูทูธนะฮะรองรับระบบ Apple CarPlay Auto Android ต่างๆได้ครบนะฮะเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะครับ ยังไม่พอครับใส่เกียร์ R นะครับมีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะครับมาพร้อมเส้นกะระยะแล้วก็เซ็นเซอร์เตือนสิ่งขวางให้ นะครับก็เรียกได้ว่าเวลาเราถอยเข้าจอดในสถานที่ต่างๆนะรถเราค่อนข้างใหญ่นะครับก็ไม่ต้องกลัวชนนั่นเองถอยเข้าซองในพื้นที่แคบต่างก็สะดวกสบายนะครับ ถัดลงมาด้านล่างนะครับจะเป็นระบบ Air Auto นะครับ Dual Zone แยกซ้ายขวาอิสระครับนี่นะครับดีไซน์นะค่อนข้างทันสมัยนะครับแล้วก็ตอบโจทย์กับยุคปัจจุบันนี้นะครับ เกียร์ครับได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ถุงแบบนี้ฐานเกียร์คอนโซลใหญ่ๆนะครับนี่นะฮะ มีระบบขึ้นทางลาดชันนะครับแล้วก็ traction control การลื่นการถลายปุ่ม auto start stop นะครับปุ่ม parking sensor นะครับก็คือเซ็นเซอร์เตือนรอบคันนั่นเองนะครับมีมาให้ครบๆแบบนี้นะครับ เบรกมือนะครับอยู่ตรงกลางมาพร้อม auto brake hold ครับนี่สะดวกสบายนะครับโอ้โหยังไม่พอนะคันนี้นะครับมีระบบนะฮะฟังก์ชันที่เลือกการใช้งานการขับเคลื่อนนะครับนี่ขับเคลื่อน2ล้อขับเคลื่อน4ล้อนะครับหรือว่าจะขับเคลื่อนทุกล้อพร้อมกันก็ได้นะครับคันนี้เป็นขับ4ตัวท็อปสุดนะชมที่วางแก้วมีให้2ใบนะครับ นี่นะฮะแล้วก็ที่พักแขนครับ สามารถเก็บของได้นะครับด้านบนครับนี่นะฮะเป็นกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะครับแล้วก็ มีที่ใส่แว่นตาให้ด้วยนะครับมาพร้อมไฟเปิดปิดนะครับ ขออภัยนะ นี่ครับ ไฟเปิดปิดอ่านหนังสือใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับนี่นะใช้งานได้สะดวกสบายแอร์แบ็กมีให้ถึง7ใบรอบคันความปลอดภัยสูงแล้วก็เหมาะกับรถครอบครัวเหมาะกับครอบครัวใหญ่นะครับมีกระจกด้านหน้าให้ตรงที่บังแดดนะครับมาพร้อมไฟให้ด้วยนะส่องสว่างนะครับมีให้ทั้งฝั่งคนนั่งแล้วก็ฝั่งคนขับนะฮะที่ผมชอบนะครับเป็นตัวเบาะครับชมเบาะเขาเนี่ยเบาะทรงสปอร์ตนะครับแล้วก็ให้ความนุ่มนะครับนั่งสบายๆแล้วก็เบาะเนี่ยไม่มีขาดนะครับ สภาพใหม่ๆตึงๆนะครับเบาะไม่มีช้ำแบบนี้นะครับกับราคาที่คุ้มสุดๆครับ 999,000 บาทนะครับมือหนึ่งป้ายแดงรุ่นนี้นะครับจะออกอยู่ 1,579,000 บาทนะครับก็ลดลงไปประมาณเกือบๆ 500,000 บาทเลยทีเดียวนะครับนี่แล้วก็ฟรีดาวน์ได้ด้วยพี่ไม่ต้องไปเสียเงินดาวน์ ให้เปลืองเงินนะครับ เบาะผู้โดยสารด้านหลังนะครับนี่เบาะที่2สามารถพับเก็บได้นะครับเป็นเบาะสภาพใหม่ๆตึงๆแบบนี้ครับ มาพร้อมที่พักเท้านะครับกว้างๆนะฮะแผ่นรองยางมีมาครบๆนะครับแล้วก็มีที่เสียบไฟบ้านให้ด้วยนะครับด้านหลังตรงนี้นะครับแล้วก็เสียบ USB ให้ถึง2จุดนะครับกระเป๋าที่โจ้2ใบคู่หน้านะครับด้านบนนะฮะยังมีระบบแอร์ให้นะครับนี่ฮะด้านหลังก็มีเบาะนะครับคนที่6คนที่7สามารถนั่งได้นะครับกว้างๆแบบนี้เลยนะชมภายในกว้างมากๆพี่ดู นะครับใครหารถครอบครัวนะครับที่ไปได้ 6-7 คนนะครับแล้วก็เป็นครอบครัวใหญ่นะครับมีน้องๆหนูๆนะครับหรือว่ามีผู้สูงอายุนะครับคันนี้เนี่ยตอบโจทย์สุดๆเลยนะกับการใช้งานนะครับขับขี่กลับต่างจังหวัดกลับบ้านช่วงเทศกาลก็สะดวกสบายนะครับคันนี้เครื่องยนต์ 3.0 นะครับ Ultimate Diesel นะชมถือว่าประหยัดน้ำมันด้วยเลย นะครับคุ้มสุดๆอ่ะอันดับต่อไปนะครับเดี๋ยวผมพาชมนะครับห้องเครื่องคันนี้กันนะว่าเป็นยังไงนะครับ โอ้โห ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านสุดๆนะคุณผู้ชมได้เป็นเครื่องยนต์ Isuzu DDI นะครับ 3.0 ลิตรดีเซลนะครับก็ถือว่าประหยัดน้ำมันอัตราการเร่งดีนะครับแล้วก็ ด้านในนะครับ ไม่มีรอยคราบน้ำมันนะฮะเกาะติดบริเวณหัวน็อตนะครับนี่นะครับระบบเบรก ABS กระจายแรงเบรก EBD เสริมแรงเบรก BA มีให้ครบเลยนะครับกรองอากาศต่างๆนะครับเป็นระเบียบแบบนี้ใช้งานได้ปกตินะครับของเหลวเนี่ยเดี๋ยวช่างเขาเปลี่ยนใหม่ให้ทั้งหมดก่อนปล่อยรถนะครับก่อนปล่อยรถช่างเขาจะตรวจอีกรอบหนึ่งนะครับที่ดูคันหน้าครับชมฮะ นี่ไม่มีบิดเบี้ยวนะครับไม่มีชนด้านหน้ามาแน่นอนคันนี้ใหม่ๆเลยนะครับพลาสติกคลุมคันหน้าอยู่สภาพเดิมหัวน็อตทุกอย่างไม่มีแกะไม่มีแงะนะครับระบบแบตเตอรี่ได้แบตใหม่ไปด้วย GS นะครับเดี๋ยวช่างเขาเช็คให้ด้วยนะค่าแบตเตอรี่นะครับนี่นะรายละเอียดด้านในต่างๆนะครับใช้งานปกติเลยนะครับ ฝาหน้าครับไม่มีร่องรอยการขันไขขยับนะหัวน็อตนะครับลอนขึ้นรูปฝากระโปรงชัดเจนสวยงามนะครับรูระบายอากาศกลมสวยมาพร้อมสติ๊กเกอร์ ข้อมูลบำรุงรักษานะครับจากโรงงานเลยนะครับนี่เดิมแท้ทุกจุดนะครับฉนวนกันความร้อนใหญ่ๆใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับรอให้พี่ๆเป็นเจ้าของนะครับกับ Isuzu Mu-X 3.0 Ultimate ขับ 4 คันนี้ได้เป็นโฉมหน้าหล่อปี 2021 สีดำนะครับยังว่างอยู่แต่ว่าอยู่ไม่นานแน่นอนผมการันตีให้นะครับรถคันนี้ประวัติเกรด A ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะครับใครอยากได้นะครับอยากมาทดลองขับอยากมาดูรถตัวจริงนะครับเข้ามาดูได้ที่บริษัทธออโต้สาขาที่2นะครับเขตมินบุรีนะครับกรุงเทพนะครับติดต่อที่เบอร์ผมเข้ามาได้เลยเดี๋ยวผมส่ง location ให้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Top SUV คัดเกรด A ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ